ปมความขัดแย้งจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และลงมติกันที่สภานำไปสู่การประกาศยุบสภาเร็วกว่าที่ พรรคประชาชนและประชาชนทั่วไปคาดคิดครับ
แน่นอนครับ
คำถามคือยุบสภาแล้วจะเป็นยังไง
ใครได้ใครเสียใช่ไหมแต่ต้องบอกว่าทั้งประเทศและประชาชนเสียแน่นอนเพราะความไม่แน่นอนทางการเมืองเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
เมื่อกี้เราบอกแล้วการเจรจาความทางการเมืองต่างๆก็เริ่มที่จะตั้งคำถาม
นายกรัฐมนตรีอนุทินตอนนี้อยู่ในสถานะนายกรัฐมนตรีรักษาการครับ
ครับ
ต้องพิจารณาอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องสงครามกับเรื่องกติกาการค้าต้องแยกออกจากกันและ ถ้ามีข้อผูกมัดเมื่อใดขัดกับรัฐธรรมนูญฉบับที่อยากจะมีการแก้ไขทันทีครับ
ครับเพราะนั้นมาดูที่ว่าไทม์ไลน์เลือกตั้งจะเป็นยังไง
นี่
นายกประกาศยุบสภา 12 ธันวา
อันนี้ตามกฎหมายนะ
ใช่ครับ เงื่อนไขเวลากรอบคือ45ไม่น้อยกว่า45วันแต่ไม่เกิน 60
ไม่เกิน 60 วันถ้ายึดธรรมเนียมปฏิบัติเวลาเขาเลือกตั้งเขาจะเลือกตั้งกันวันอาทิตย์
ครับ
เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก่อน กฎหมายกำหนดนะมี2วัน
วันที่1กับวันที่ 8 กับวันที่ 8
1วันที่1กุมภาพันธ์กับ 2 8 กุมภาพันธ์ นี่ส่วนกรณีจะพ่วงประชามติไปด้วยหรือไม่นั้น
ครับ
ก็ว่ากันครับ
คือพวกประชามติเนี่ยอาจารย์บวรศักดิ์บอกแล้วว่าไม่จำเป็นต้องครบ60วันก็ได้คือตามกฎหมายบอกว่าต้องอย่างน้อย 60 วันเพื่อเปิดเวลาให้คนได้ทำความเข้าใจใช่ไหม
ครับ
แต่มันมีบทวรรคนิดหน่อยว่าถ้ามีความจำเป็นเช่นความจำเป็นเรื่องงบประมาณความจำเป็นอื่นๆเนี่ย
ไม่จำเป็นก็ต้องถึง60 วันก็ได้
เพราะฉะนั้นอาจจะทำวันเดียว ประชามติทำวันเดียวกับวันเลือกตั้งคือวันที่8 กุมภาก็ได้
นั่นเป็นข้อกฎหมายถามว่ากกต.มีความพร้อมหรือไม่เราไล่เลียงให้เห็นนะ ประธานกกต.ไม่สุด
ไม่สุดเหรอ
ณรงค์กลั่นวาลิน
ครับสัปดาห์หน้า จะ มีการคุยกับทางรัฐบาลซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยบอกวันชัดเจนแล้วว่าจะคุยวันจันทร์นี้แหละ วันจันทร์ที่15 ธันวาจะคุยเพื่อกำหนดวันเลือกตั้ง
หลังยุบสภาปกติกกต.มีเวลาแค่ 3-5 วัน
ให้เวลา5 วันพี่โอกำหนดวันเลือกตั้ง
กำหนดวันเลือกตั้งครับ
ครับ
เป็นหน้าที่ตามกฎหมายครับ
ครับ
ต้องพร้อมครับเพราะกกต.ทำหน้าที่เรื่องจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมครับ
ครับและแน่นอนครับพอมีการยุบสภาแล้วเนี่ยองค์กรกลางที่จัดการเลือกตั้งอย่างกกต.มาพร้อมกับประธานกกต.ป้ายแดงเนี่ย มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
จะประชุมวันจันทร์นะฮะวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยนะเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งนะซึ่ง เราก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ เราก็คาดการณ์ ว่าอาจจะมีการยุบสภาแล้วก็มีการ แบ่งเขตไว้แล้วนะครับก็คงคิดว่า วันจันทร์วันอังคารก็มีความชัดเจนนะฮะแต่ทีนี้ทางสำนักงานก็ทำไทม์ไลน์ในการจัดการเลือกตั้งไว้ ครบถ้วนแล้วก็มีความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง ครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะเป็นวันที่ 8 กุมภาพันธ์อย่างที่มีการคาดการณ์เพราะว่าภายใน 45-60 วันนะคะนับแต่วันยุบสภาค่ะท่าน
ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
ท่านค่ะการเลือกตั้งทั่วไปจะต้องจัดพร้อมกันทั่วประเทศด้วยสถานการณ์ไทยกัมพูชาณตอนนี้จะกลายเป็นอุปสรรคทำให้การจัดการเลือกตั้งทั่วไปวันเดียวกันไม่ได้เราเตรียมพร้อมตรงนี้ยังไงบ้างไหมอะคะ
ก็ เราก็คาดการณ์นะฮะเราตามสถานการณ์ตลอดเวลานะครับ ว่าจะจัดการเลือกตั้งแต่หลักจัดการเลือกตั้งเนี่ยต้องจัดการเลือกตั้งพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ
แล้วสถานการณ์ชายแดนณตอนนี้จะทำให้การเลือกตั้งเดินหน้าไปได้ไหมคะท่าน
ก็คิดว่า ต้องทำเต็มที่นะครับ
มี 2-3 เรื่อง 1 มีความพร้อม 2 ถ้ามีการเลือกตั้งต้องจัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศและอาจจะมีพ่วงเรื่องของประชามติต้องคุยกันคำถามคือถ้าเลือกตั้งทั่วไปและมีประชามติด้วยเนี่ยโอกาสที่จะมีวันเลือกตั้งที่มีความเป็นไปได้มากสุดเนี่ยก็คือ8 กุมภาพันธ์ถามว่า8 กุมภาพันธ์ครบ60 วันตามพรบประชามติไหมก็แบบขาดไปวัน2วันซึ่งอาจารย์บวรศักดิ์บอกก็คงไม่เป็นไร
อาจารย์บวรศักดิ์ว่าแต่มีคนทักท้วงแน่นอน
ครับ
การยุบสภาครั้งนี้ตกลงยุบไปแล้วเนี่ย จะนำไปสู่การเลือกตั้งไหม
หลักมาดูข้อนี้เลยรัฐธรรมนูญมาตรา102 103และ104เนี่ยบอกไว้ชัดเจนเราเคยมีกรณีแบบนี้มาแล้วการเลือกตั้งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเลือกตั้งวันเดียวพร้อมกันทั่วประเทศนะฮะ
นี่
เงื่อนไขนี้ครับ เลือกตั้งพร้อมกันวันเดียวทั่วประเทศนะครับ
พร้อมกันทั่วประเทศอยู่ในมาตรา 102 ครับ
ครับ
วรรค 2 การเลือกตั้งตามวรรค 1นั้น
ครับ
ต้องเป็นวันเดียวทั่วราชอาณาจักรตามที่ คณะกรรมการเลือกตั้งประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบก
เอาถามแบบให้ง่ายเลยนะสมมติว่ากกต.กับรัฐบาลตกลงว่าจะมีการเลือกตั้งวันที่8 กุมภาเนี่ย
อ่า
แล้ววันที่8 กุมภาปีหน้าเนี่ย
อ่า
ปัญหาชายแดนยังรุนแรงอยู่
อ่า
ยังมีเคอร์ฟิวอยู่เนี่ย
อ่า
ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เนี่ย
นี่
ถามง่ายๆเลยถามแบบทั่วไปเนี่ยถ้าความขัดแย้งยังมี ในบางเขตตอนนี้คนอพยพ 200,000 คนนะ
ครับ
ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ใน7 จังหวัดแล้วกันความยาว800 กิโลเมตรเนี่ยจัดการเลือกตั้งไม่ได้เนี่ยมันขัดข้อนี้ไหม
ขัดครับ
ขัดข้อนี้มาดู104แต่ก็มีข้อยกเว้นหน่อยอาจจะแบบ
รัฐธรรมนูญเขียนไว้ในมาตรา104ครับ
ครับ
ในกรณีที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้
ครับ
เป็นเหตุ ให้ไม่สามารถจัดการเลือกตั้ง ตามวันเวลาที่คณะกรรมการ
วันเดียวก็ได้เนี่ย
การเลือกตั้งกำหนดเนี่ย
ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน30วัน นี่ยืดหยุ่น
นับแต่เหตุดังกล่าวสิ้นสุดครับ
สิ้นสุด เหตุสิ้นสุดนะ
แล้วไอ้เหตุดังกล่าวมันสิ้นสุดเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นยังไงอะครับ
ครับ
การออกเสียงประชามติเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เหตุอันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย ไม่มีประเทศหนึ่งประเทศใดในโลกครับ
ครับ
ที่ในห้วงที่เกิดภาวะสงครามหรือเกิดการปะทะว่าด้วยเรื่องดินแดนเอกราชราชอาณาจักร
ครับ
จะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งครับ
สมมุติง่ายๆฮะถ้ายังมีความรุนแรงชายแดนเนี่ยและก็อยู่ๆปั๊บประกาศกฎอัยการศึก
ปั้งเดียวครับ
สมมติ เกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็มิสามารถที่จะจัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศได้ไงล่ะน้อง
<laughs> แล้วถามว่า
มาดู
กฎอัยการศึกนี่ใครเป็นผู้ประกาศครับ
กฎอัยการศึกตามกฎหมายให้อำนาจผบ.ทบ.ครับ เป็นผู้ประกาศกฎอัยการศึกครับ
ครับ
ไม่ต้องมีมติคณะรัฐมนตรีครับ ใช้เพื่ออะไร
หน้าที่ ครับ
ใช้เพื่อควบคุม ความสงบ ใช้เพื่อกำกับดูแลในยามสงครามครับ
พอได้ยินแบบนี้นะยิ่งช่วงนี้รัฐบาลบอกว่าให้กองทัพนำเนี่ย ยิ่งแบบน่าคิดนะ
ผู้ออก
ผู้ออกคือ
ผบ. ทบ.
ผู้ยกเลิกล่ะ
ผู้ยกเลิก
คือครม.
คณะรัฐมนตรีและต้องมีพระบรมราชโองการยกเลิกกฎอัยการศึกครับ
พี่โออ่านกฎอัยการศึกอีกทีฮะ ออกเมื่อไหร่ได้บ้างครับ
กฎอัยการศึกในมาตรา 2เขียนไว้
ครับ
เมื่อเวลามีเหตุอันจำเป็น
เพื่อ
เพื่อรักษาความเรียบร้อยที่ปราศจากภัยภายนอกหรือภายในราชอาณาจักร
โอ้เริ่มถึงสถานการณ์ตอนนี้เริ่มเข้าแล้ว
จะประกาศพระบรมราชโองการให้ใช้กฎอัยการศึกทุกมาตรา
หรือ
หรือบางมาตรา ก็ได้จะกำหนดเงื่อนไขใช้บังคับในส่วนใดส่วนหนึ่ง ของราชอาณาจักรก็ได้
ครับ
กรณีที่ไม่ได้ประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ในประกาศจะต้องระบุเขตพื้นที่ครับ
อ๋อนี่เขตพื้นที่ได้นะ
นี่ แต่ความพิเศษอีก
ครับ
ของกฎอัยการศึก พิเศษนะ พิเศษแสดงว่าเหนือกว่าปกติ
ครับ
ถ้าประกาศใช้กฎอัยการศึกเมื่อใดหรือที่ใด จะยกเว้นกฎหมายอื่นใดทั้งหมด
ครับ
ข้อความในพระราชบัญญัติ
ครับ
กฎหมายใดที่ขัดกับกฎอัยการศึกจะบังคับ
ครับ
ใช้ในกฎอัยการศึกแทน
แต่ยังไงแล้วแต่ใครได้ใครเสียเนี่ย2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ส้มโหวตให้กับภูมิใจเป็นรัฐบาลเนี่ย2 เดือนที่อยู่ในอำนาจเนี่ย โอ้ถือว่า ตรงนี้แบบชนะทั้งกระดานเลยนะแต่หลังจาก2 เดือน พรรคประชาชนโหวตให้เป็นนายก เขาดำเนินการได้อะไรบ้างอันแรกเลยสามารถเข้าสู่อำนาจรัฐ
ได้อำนาจรัฐมาเต็มๆวันก่อนพี่วีบอกว่าย้ายข้าราชการมหาดไทยตั้งแต่หัวจรดเท้า
นี่ ลงลึกที่สุด <laughs> เบิกจ่ายงบประมาณเต็มพิกัด
นี่ ข้อ2
2ได้แล้วอันที่3คดีสวเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้คดีสวน่าจะคล้ายๆกับอะไรรู้ไหม
ครับ
เข้าไปสู่โหมดคดีใหญ่ที่ปปช.ยังไม่เคลียร์นั่นคือนาฬิกาเพื่อนไง
อ๋อเลยเหมือน
จบลงที่กกต.แหละไม่เข้าไปสู่ศาลดอกจะบอกให้
โอ้ เอาละสิ3แล้วนะได้3แล้วนะ อันที่4ที่ได้เนี่ยคดีเขากระโดงเป็นยังไง
ท่านได้ยินไหม ท่านได้ยินกันไหม
<laughs> หายไปเลยนะ
หายครับ
ครับ
เงียบกริบ
แล้วอธิบดีกรมที่ดินย้ายกลับมาแล้วนะ
ย้ายกลับมาแล้วนะ
ครับ
เงียบกริบตอนนี้ไม่รู้จะลอยอยู่บนกลีบเมฆหรือเปล่า
และการเข้าสู่อำนาจรัฐนำมาซึ่งนี้ฮะพอได้อำนาจรัฐแล้วเนี่ยมันหอมหวานมันดูดบ้านใหญ่ เข้ามาเพียบเลย
ตอนนี้
บ้านใหญ่เข้ามาภูมิใจเพียบเลย
ภูมิอยู่อย่างนี้ครับ
ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ้าว
อ้าว
อำนาจรัฐตอนนี้ยังถืออยู่ในมือ
เขาบอกว่าถ้า
ในขณะที่เดินไปสู่โหมดการเลือกตั้ง
เขาบอกว่าพี่โอถ้าวันที่เลือกตั้งใครกุมอำนาจรัฐ คนนั้นย่อมได้เปรียบ
ใช่
ถามว่าถ้ามีเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยใครอยู่ในอำนาจรัฐพรรคอะไร
พรรคภูมิใจไทย
เอาละสิ
เดินไปสู่ไหนล่ะ
ครับ
แม้แต่ระดับ ปลัดอำเภอ
บอกแล้วลึกคือมีการโยกย้ายลึกมากเนี่ยมันต่อข้อนี้แหละฮะโอ้นี่ก็บอกว่าถ้าไปดูตำแหน่งนับแบบตั้งแต่ระดับท็อปอธิบดีปลัดจนถึงแบบนายอำเภอหรือว่าปลัดอำเภอเนี่ยเกิน500ตำแหน่งแล้ว
ยังมีอีก
น่าจะเกิน ตำรวจเหรอตำรวจ
ตำรวจลงไปที่ไหน
ครับ
ผู้กำกับสภ.เลยครับคราวนี้ละการล็อกแข้งล็อกขาประชาชนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นง่าย
และเชื่อมโยงจากคดีหัวสว
มาสู่
มันมาต่อเรื่องนี้ฮะ ต้องบอกว่าองค์กรอิสระซึ่งตอนหลังคนพยายามบอกว่าองค์กรอิสระเนี่ยมันอยู่ไม่ค่อยเกี่ยวการเมืองแต่จริงๆไม่แต่จริงแล้วไม่ใช่นะฮะ การตัดสินขององค์กรอิสระมีผลต่อตัวแปรสำคัญทางการเมืองหลายหลายครั้งเพราะฉะนั้นใน5 ปีอย่างที่บอกใน5 ปีเทอมของสวชุดนี้ จะมีการตั้งองค์กรอิสระทั้งหมด41 คน
เหนือร้ายกว่านั้น โปรดจับตาด้วยความระทึกในฤทัย
ครับ
44 สส ของพรรคส้มประชาชนที่คดีค้างอยู่ที่ปปช.
ครับ
มันจะคลอดออกมาไหม
เขาบอกว่าเมื่อดูแตกหักกันแล้วครั้งนี้นะ44 สสของก้าวไกล เขาบอกว่าจับตาวันนี้คริสต์มาสเนี่ย
<laughs> ปรากฏการณ์การยุบสภารอบนี้ นอกเหนือจากนายประกันส้มถูกตุ๋นจนเปื่อยแล้ว อุปสรรคในการคืนอำนาจให้ประชาชน ในภาวะที่ประเทศ เข้าสู่โหมดสงครามระหว่างไทยกัมพูชานั้น เมื่อใดก็ตามทหารประกาศใช้กฎอัยการศึก การเลือกตั้งในวันเดียวกันตามรัฐธรรมนูญจะถูกยืดออกไปพี่วีบอกว่ายุบ เพื่อยึดใช่หรือไม่และใครเป็นคนทิ้งไพ่ที่สะท้อนว่าไพ่ที่โง่ออกมาในกลไกสภาครับ
มันต้องเกาะติดนะว่าการยุบครั้งนี้เพื่อที่จะยึดหรือไม่